อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ มีเงินเข้าอีกแล้วนะคะ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินรับถึง สอง เดือนค่ะ รวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ คุณผู้ชม ใครจะได้รับกลุ่มไหนจะได้รับนะคะ รวมไปถึงจังหวัดอะไรบ้าง และต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการลงทะเบียน แล้วก็จ่ายเงินสมทบอย่างไร วันนี้เดี๋ยว Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารตามปฏิทินการจ่ายเงินของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน สรุปวันโอนเงินเยียวยาสำนักงานประกันสังคมนะคะ ชัดเจนออกมาเรียบร้อยแล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์ให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านได้รับทราบแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมรับเงินค่ะ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินจะมีการโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ในส่วนของกลุ่มแรกสำหรับมาตรา สี่สิบ สิบหก จังหวัดแรก ยี่สิบเอ็ด ก็คือรอบที่สองจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งเดือนสำหรับมาตรา สามสิบเก้า ใน สิบสาม จังหวัด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะคะ ก็จะมีการโอนในส่วนของเพิ่มอีกหนึ่งเดือนให้กับ สิบสาม จังหวัดเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วก็รอบที่สองสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัดโอน ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และวันนี้นะคะ ไฮไลท์ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามไทม์ไลน์การจ่ายเงิน ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ประกันตนในกลุ่มนี้นะคะ ได้รับสิทธิ์เยียวยาเพิ่มถึง สอง เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท รวมแล้วท่านจะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โอนตรงเข้าบัญชีของคุณผู้ชมที่ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการโอนเงินเยียวยามาตรการสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สาม จังหวัดนะคะ ก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งกลุ่มนี้ทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งชัดว่าทางครม.ได้มีการประกาศเพิ่ม ให้ได้รับเงินเพิ่มอีกหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม แล้วก็ประกาศเป็นพื้นที่ล็อกดาวน์ รับเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนค่ะ นั่นก็คือจังหวัดอะไรบ้าง มีสามจังหวัดนะคะ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็พระนครศรีอยุธยาใครจะได้รับสิทธิ์นี้บ้าง คนที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รายใหม่ ในช่วงระยะเวลาก็คือวันที่ สี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนกี่คน จำนวนอยู่ที่ สามจุดสี่ แสนคนค่ะ กลุ่มนี้ได้รับสิทธิ์เยียวยาเพิ่ม สอง เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท รวมแล้ว หนึ่งหมื่น บาท ท่านจะได้รับการโอนถึง หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ยินดีด้วยจริงๆ นี่ก็คือไทม์ไลน์การจ่ายเงินทั้งหมดของทางสำนักงานประกันสังคม
ค่ะ
ซึ่ง Esan Zap แยกย่อยมาเป็นแต่ละวันจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็ชัดเจนในการเตรียมความพร้อมรับเงินนะคะ คุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ